สวัสดีค่ะ เอสิริพรค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงน่าทึ่งน่าอึ้ง Amazing Business Gano ค่ะ กับบทพิสูจน์ความสำเร็จนะคะของธุรกิจงานบุญกาโน ที่วันนี้กว่า สิบสาม ปีในประเทศไทยนะคะ เรามีผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งสูงสุดทั่วประเทศไทยกว่า สามร้อย รหัสค่ะ และวันนี้นะคะ เอจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความสำเร็จที่น่าทึ่งน่าอึ้งเหล่านั้นนะคะ ในช่วงของรายการ Who is the one ใครคือเบอร์หนึ่งกาโนค่ะค่ะ และไม่ว่าผู้ประสบความสำเร็จท่านนั้นๆนะคะ จะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยค่ะ เอจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับความสำเร็จของผู้นำเหล่านั้นกันค่ะ ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมไปกับเอเลยค่ะค่ะ วันนี้เอและทีมงานขอพาท่านผู้ชมทุกท่านขึ้นทางด่วนสู่สะพานพระรามเก้าค่ะ เพื่อข้ามไปอีกฟากหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะคะ และจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้อยู่ที่ย่านประชาอุทิศค่ะค่ะ ท่ามกลางสายฝนที่ชุ่มฉ่ำนะคะ ตอนนี้เอยืนอยู่ที่ปากซอยประชาอุทิศ แปดสิบเอ็ด ค่ะ และในซอยนี้นะคะ ก็เป็นที่ตั้งของคลังสินค้ากาโนประชาอุทิศ แปดสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดกระจายสินค้านะคะ ในพื้นที่ฝั่งธนบุรีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ Who is the one ของเราในวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ ท่านเป็นเจ้าของคลังสินค้าประชาอุทิศ แปดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ และวันนี้ถือได้ว่าท่านเป็นนักสู้มือเปล่านะคะ และเป็นสาวมั่นนะคะ ที่มีพลังอย่างล้นเหลือค่ะ เดี๋ยวตามเอไปพบกับท่านกันเลยค่ะ โอ้โห ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เอมาถึงจุดหมายของเราในวันนี้แล้วค่ะ นั่นก็คือคลังสินค้าประชาอุทิศ แปดสิบเอ็ด นะคะ ต้องบอกว่าด้านนอกใหญ่โตจริงๆเลยค่ะ แต่ข้างในจะใหญ่เหมือนข้างนอกหรือเปล่า เดี๋ยวตามเอไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับ Who is the One ของเราในวันนี้ทาง GSTeamTrainer ภูมิใจที่จะนำเสนอความสำเร็จที่น่าทึ่งของอดีตสาวฉันทนาสู้ชีวิตผู้ไม่เคยยอมแพ้แม้จะล้มสักกี่ครั้งเธอก็ยังยืนหยัดลุกขึ้นสู้ยิบตาจนคว้าดาวในที่สุดเธอคือ Gold Diamond Director คุณวิมลลักษณ์บุญยพิริยา
กันเป็นประจำ ลายมือไม่ดีต้องขอโทษที
ซื้อสินค้ากาโน่หน่อยค่ะ
อ่าตุ๊กน้องเอมาแน่
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาได้ไงกันเนี่ย
พอดีวันนี้เอมีนัดกับพี่วิมลลักษณ์อะค่ะ ไม่ทราบอยู่หรือเปล่าเอ่ย
อยู่อยู่อยู่ข้างบนมีกิจกรรมอยู่พอดีเลยจ้า
เหรอคะ
อันนี้เดี๋ยวเชิญน้องเอขึ้นไปร่วมเลย
เอาเลยค่ะได้
ไหม
ค่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณ เอพี่พศอยู่ชั้นไหนนะเขาบอกว่าคลังสินค้าพี่พศมีตั้งห้าชั้นยังไม่รวมดาดฟ้านะเนี่ย
เอขาเดี๋ยวไปด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะ ค่ะ เดี๋ยวไปพร้อมกัน สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะน้องเอค่ะ
กำลัง กำลัง birthday ใครกันอยู่หรือเปล่าคะ
Birthday เรา downline ค่ะคุณปางค่ะโอ้น้องเอมาพอดีเลยเดี๋ยวเชิญร่วมงานด้วยกันก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวร่วม
ค่ะค่ะ ค่ะ
birthday กับน้องๆเขานิดนึงนะ
ค่ะค่ะ ยินดีค่ะ
โอเค สุขสันต์วันเกิดค่ะ
ต้องเข้าใจนะคุณวลิศพี่ตุ๊ก ค่ะ ช่วงนี้พี่วิมลลักษณ์สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะน้องเอ
ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นความโชคดีนะคะ ที่เอได้มาเห็นกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ทราบว่าพี่วิมลลักษณ์จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่คลังสินค้าบ่อยไหมคะ
ค่ะจัดบ่อยค่ะพวกเราจัดประจำค่ะ
เหรอคะ จัดกันเป็นประจำนะคะ ค่ะ และต้องบอกว่านี่นะคะ คือ Who is the one ของเราในวันนี้ค่ะ กับ จี ดี ดี วิมลลักษณ์บุญยพิริยานะคะ ซึ่งเอเชื่อว่าหลายๆท่านคงรู้สึกเหมือนเอว่าท่านเป็น working woman ของกาโน่อีกท่านหนึ่งค่ะ ที่ต้องบอกว่ามีบุคลิกที่กระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลานะคะ รวมถึงต้องบอกว่าสมกับฉายา ดีดีหมื่นโวลต์จริงๆค่ะ ค่ะ และไม่ทราบว่าช่วงนี้พี่วิมลลักษณ์พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ Who is the one ของเราก็พร้อมแล้วค่ะ เริ่มต้นกับคำถามแรกกันเลยละกันนะคะ ไม่ทราบว่านับถึงปัจจุบันนี้พี่อยู่กับธุรกิจกาโน่นานแค่ไหนแล้วคะ
ค่ะพี่เข้าเริ่มธุรกิจตั้งแต่ปีสี่สองนะคะนับได้ตอนนี้ก็ประมาณเก้าปีนะคะเก้าปีนี้ยิ่งทำยิ่งสนุกนะคะหลงเสน่ห์กาโน่แล้วค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าหลงเสน่ห์กาโน่เลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เก้า ปีนะคะ กับธุรกิจกาโน่ค่ะ ไม่ทราบว่าพี่พศเริ่มต้นในธุรกิจกาโน่ได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็มีบุคคลที่นับถือศรัทธากันนะคะ ได้นำกาแฟ ที อิน วัน ของบริษัทกาโน่นะคะ ซึ่งเป็นกาแฟสุขภาพที่พจน์ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว และได้นำหนังสือเล่มสีเขียวนะคะ ของดอกเตอร์สาธิตไทยทัศกุลมาให้ด้วย เพิ่มความมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ เพราะค่ะ จากนั้นก็ได้เข้าไปที่สำนักงานใหญ่นะคะ ก็ไปดูบังเอิญวันนั้นโชคดีนะคะ มีการประชุม บี โอ เอ็ม นะคะ แหมยอดเยี่ยมเลยวันนั้นนะคะ ก็ได้เจอคุณป้าจ๋านะคะ ณภัสวรรณบารานะคะ ท่านเป็นพยาบาลนะคะ ท่านอยู่ทางภาคอีสานนะคะ ท่านเป็นดีๆคนแรกๆในยุคก่อนนะคะ โอ้ท่านมาแบบดาวเจิดจ้าเลยค่ะ แล้วสุดท้ายท่านบอกว่าท่านมีรายได้ ห้าหมื่น บาท ตรงนี้พี่ปิ๊งนะคะ พี่ก็อยากมีรายได้ ห้าหมื่น บาทเหมือนกัน ทำอย่างไรจะมีรายได้ ห้าหมื่น บาทนะคะ ก็ต้องขึ้นตำแหน่งดีๆเท่านั้นนะคะ นี่ฝันของพี่เริ่มฝันตั้งแต่วันที่ฟังป้าจ๋าวันแรกนะคะ ฝันนะคะ และวันนี้พี่ก็ทำได้แล้วค่ะ พี่ขึ้นดีๆมา สี่ห้าปีแล้วค่ะ
ค่ะ และวันนี้ เก้า ปีที่กาโน่นะคะ ชีวิตของพี่พศเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างคะ
การเปลี่ยนแปลงของดิฉันค่ะที่เข้าสู่ธุรกิจกาโน่นะคะค่ะ เปลี่ยนแปลงแรกเลยนะที่ภูมิใจก็คือได้สุขภาพร่างกายที่ดี เห็นสวยๆอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเป็นผู้ป่วย ซึ่งมียาเป็นเพื่อนตั้งแปดอย่าง จนเพื่อนๆตั้งฉายาว่าราชินีกระป๋องยานะคะ จากที่ได้ทานหลินจือทุกๆวันนะคะ จนร้านขายยาถามว่าเธอหายไปไหน สุดท้ายดิฉันก็บายบายกับร้านขายยา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงแท้ค่ะ ดิฉันเป็นเด็กสาวมาจากตจว เข้ากทม เพราะนามันร่มค่ะ จากการที่ศึกษามีน้อยนะก็ต้องทำงานเป็นสาวโรงงาน แล้วก็ผันตัวเองเข้ามาสู่ห้าธุรกิจค่ะ ธุรกิจแรกที่เข้าสู่ก็คือทำร้านเสริมสวยค่ะ แล้วก็บาเบียคาราโอเกะ บ้านเช่านะคะทำสาวโรงงานมา ยี่สิบสอง ปี ทำห้าธุรกิจ สิบ ปี ทั้งหมดนี้ที่ทำมาเพราะอยากรวยนะคะ แต่โชคไม่ช่วยค่ะ ความรวยนะคะ ความที่อยากรวยก็ค่อยๆเลือนเรือนหายไป คงทิ้งไว้นะคะ แต่ความล้มเหลวของห้าธุรกิจค่ะ สิ่งที่ได้กำไรก็คือได้ประสบการณ์ค่ะ หลังจากขึ้นตำแหน่งดีๆนะคะ พอมีสตังค์ก็ย้อนหลังไปใช้หนี้เมื่อครั้งก่อนๆ จนได้รับฉายาว่าลูกหนี้ดีเด่นค่ะ จากที่ใช้หนี้หมดนะ ก็มาซื้อรถป้ายแดงนิสสันนีโอหนึ่งคันนะคะค่ะ จากนั้นสัญญาเช่าที่ออฟฟิศฟาโก้หมด ก็ต้องย้ายมาที่ประชาอุทิศแปดสิบเอ็ด ประชาอุทิศแปดสิบเอ็ด เป็นแรงบันดาลใจให้มีฝันใหญ่อีกครั้ง คืออยากสร้างลานทำกาโน่รีสอร์ท เอ๊ะ เราฝันใหญ่เกินไปหรือเปล่า ค่ะ ก็ได้นำความความใฝ่ฝันนี้ได้ปรึกษา ท่านดีๆ อรรถพลพรหมพงศ์นะคะ ท่านบอกว่าออฟฟิศของท่านที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ราคาสามล้านหกนะคะสำหรับที่ประชาอุทิศราคาสี่ล้านก็ใกล้เคียงกันทำให้ดิฉันมีความมั่นใจนะคะ ที่จะสานสานฝันอันยิ่งใหญ่ต่อไปนะคะค่ะ ลานธรรมนอกจากทำที่ลานธรรมจะทำลานธรรมแล้ว ยังเป็นมุมสวยๆที่ให้เรามองกรุงเทพเมืองฟ้าอมรได้อย่างสวยงามนะคะค่ะ จากนั้นความภาคภูมิใจที่สุดก็คือ บุคคลในองค์กรของดิฉันได้ขึ้นตำแหน่งดีๆหลายภาค อย่างเช่นภาคอีสานนะคะ ที่โคราชจะมีดีๆไตรสิทธิ์ปิยรัตนไตรและดีๆสมพิมพ์ขเชนชัย ค่ะที่พัทยาตะวันออกนะคะ ก็ดีๆการมณีมอนเร่นะคะ และ ที่ภาคเหนือนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีดีๆพระสินสุนทรานนท์และคุณหมอวงสว่างการจนะกมลค่ะ ที่ลพบุรีก็จะมีดีๆวรินทิพย์ธนพัฒน์ชัยกุลและดีๆฐานิตาอู่เงินค่ะ ที่จังหวัดสมุทรปราการก็จะมีดีๆสุรัตน์พรคุณชัยประเสริฐ และดีๆอรุณศรีสุโขและพี่สาวนะคะ คือพี่ณัชชาศรีวิไล หลังจากที่ได้ขึ้นตำแหน่งดีๆ ดิฉันรู้สึกว่าได้ชดเชยสิ่งที่ดิฉันไม่เคยมีไม่เคยได้ อย่างเช่นดิฉันและพี่สาวซึ่งเป็นคนมีความรู้น้อย แต่พอขึ้นตำแหน่งดีๆ รู้สึกว่าเรามีความรู้เทียบเท่ากับปริญญาตรีค่ะ แต่รายได้แซงแซงและหลานหลายๆคนที่จบปริญญาตรี นะคะ ดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกับงานบุญใหญ่ธุรกิจกาโน่ รินจือเป็นเห็ดศักดิ์สิทธิ์เห็ดสมปรารถนา เหมือนรุ่นพี่หลายๆคนพูดว่าได้รู้จักคำว่าเสวยสุขเมื่อได้ร่วมธุรกิจงานบุญหลินจือกาโน่ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเอได้ฟังเรื่องราวการต่อสู้ชีวิตนะคะจนกระทั่งได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจงานบุญกาโน่ของพี่พจน์แล้วนะคะเอเชื่อค่ะว่ามีผู้นำรุ่นใหม่ๆหลายๆท่านนะคะที่ต้องการเดินตามรอยความสำเร็จของพี่พจน์เช่นกันนะคะท้ายนี้ค่ะพี่พจน์มีข้อคิดในเรื่องของการทำงานอะไรที่จะฝากให้กับคนรุ่นใหม่ๆบ้างคะ
ค่ะ ชีวิตของดิฉันเคยดิ้นรนต่อสู้จนเกือบหมดแรงได้กาโน่คอยพยุง จงยืนได้อย่างมั่นคงสง่างามมาถึงทุกวันนี้ ขอนำคำพูดของรุ่นพี่มาฝากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านว่า วันรอน้ำบ่า คือรุ่นพี่อิ่มแล้วช่วยรุ่นน้องด้วย ให้ทุกคนมีความรักความผูกพันเสมือนหนึ่งเป็นบุคคลในครอบครัว และท้ายสุดนี้ ดิฉันขอขอบคุณบริษัท Gano Excel เอ็นเตอร์ไพรส์ประเทศไทยจำกัด ท่านมิตรเลียวสุนเสง ท่าน ซี อี โอ สาเลมมรดี และขอขอบคุณผู้แนะนำคุณวิชนันท์คงมณี ขอขอบคุณ downline ทุกคน ขอขอบคุณ sideline อาจารย์ยงชัยศรี อาจารย์นวลจันทร์สิ้นทุกข์ ดีดีณัฐวัฒน์นฤทธยวงศ์ที่มาช่วยสร้างสีสัน รวมพลังให้คลังประชาอุทิศ แปดสิบเอ็ด ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะและเรื่องราวความสำเร็จในธุรกิจงานบุญกาโน่นะคะ ต้องขอขอบคุณ Who is the one ของเราในวันนี้ค่ะ กับ จี ดี ดี วิมลลักษณ์บุญยพิริยา ขอขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ธุรกิจเครือข่ายกาโน่ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วนะคะว่าสามารถตอบโจทย์ชีวิตให้กับผู้ซึ่งแสวงหาคำตอบสุดท้ายได้อย่างน่าทึ่งน่าอึ้งค่ะเฉกเช่นเดียวกับ จี ดี ดี วิมลลักษณ์บุญยพิริยา หรือฉายา ดี ดี หมื่นโวลต์นะคะ ผู้ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้งก็ไม่สำคัญค่ะ เท่ากับการประสบความสำเร็จเพียงครั้งเดียวที่กาโน่นะคะ และเอเชื่อค่ะว่าเรื่องราวความสำเร็จทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้นะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะคะ ให้กับผู้นำรุ่นใหม่ๆ ที่ต้องการจะเริ่มต้นในธุรกิจกาโน่อย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น Who is the one ครั้งต่อไปจะเป็นใคร เตรียมรอพบกับเอนะคะ